มาได้ไงคู่นี้ครับ ใครเป็นคนคิด ใครเป็นคนที่ วางโปรแกรมคู่นี้ครับ ก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์อีกคู่หนึ่งนะครับ เป็นการชกกันระหว่างกุหลาบดำสจเปียกอุทัย ชกกับปตท.อภิชาติฟาร์ม โอ้โห ต้องยอมรับว่าทางรายการวัน นะครับ ทางโปรโมเตอร์ ทางผู้จัด ทางคนที่ วางคู่มวยนี่ชื่นชมเลยนะครับ มีไอเดียและก็มีความคิดสร้างสรรค์มากๆเลยนะครับ กับการเอาคู่นี้มาชกกันนะครับ คนหนึ่งนี่หมัดหนักศอกคมนะครับ เดินได้ถอยเป็นฝีมือดีหมัดหนัก นะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนี่รับหมัดอย่างเดียวเลย หลบหมัดไม่ค่อยได้นะครับ แต่รับหมัดจน คู่ชกนะครับ มือหัก จนได้รับชัยชนะในไฟท์ที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีเข่าพลังม้านะครับ มาตีปลายๆ ซึ่งคู่นี้เมื่อประกบชกกันแล้วนะครับ ผู้ชมนี่ก็ให้กำลังใจทางฝั่งของปตท.นะครับ และก็ให้ปตท.ไปฝึกหลบหมัดให้มากๆนะครับ เพราะว่าไฟนี้ จะเป็นอีกไฟหนึ่งที่ ยากครับสำหรับปตท.ดูยังไงปตท.ก็เสียเปรียบมากๆนะครับ โดยเฉพาะชั่วโมงนี้ในกุหลาบดำเนี่ยกำลังลุ้นสัญญาวันใหญ่นะครับ ชกมาประจำสม่ำเสมอ นะครับ แล้วก็ฟอร์มของกุหลาบดำนี่ถือว่าสวยงามนะครับ ในสี่ครั้งหลังนี่ชนะมารวดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน็อก ชนะน็อกยกที่สามทางฝั่งเสือแบ็คทอพานสี่สิบเก้านะครับ ชนะคะแนนทางฝั่งจอห์น ลินิเคอร์นะครับ ชนะน็อกยกที่หนึ่งเฟอร์ซานซิเซกนะครับ และก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนทางฝั่งของฟิลิเป้โลโบ ส่วนทางฝั่งปตท.อภิชาติฟาร์มนี่ถือว่าเป็นดาวเด่นดาวดังนะครับ มาจากไทยไฟท์นะครับ แล้วก็หมดสัญญาก็เลยเข้ามาในรายการศึกวันลุมพินี การโชว์ฟอร์มก็ยังไม่สวยงามเท่าไหร่ ไฟท์แรกนะครับ รับหมัดเยอะเกินไป พ่ายคะแนนให้กับเอเลียส อับเดลาลีนะครับ ไฟต์ต่อมา ก็รับหมัดเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็มาพลิกชนะคะแนนได้นะครับ ชนะทางฝั่งของ อาเลสซิโอ มาลาเทสตานะครับมาล่าสุดสำหรับปตท.อภิชาติฟาร์มถ้าพูดถึงชื่อชั้นนี่ต้องบอกว่าดังมาคนละแบบคนละสไตล์ปตท.นี่ดังมาก่อนแต่ก็ไม่ได้ดังสุดๆเท่ากับกุหลาบดำนะครับปตท.นี่ก็เป็นแชมป์ในส่วนของมวยรอบอิซูซุนะครับ และก็มาต่อยอดในไทยไฟท์ผู้คนรู้จักนะครับในไทยไฟท์เยอะมากๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ชกระดับคู่เอกนะครับชกระดับคู่ค้ำคู่รองแต่บางครั้งก็ชกคู่เอกบ้าง ส่วนกุหลาบดำนี่เป็นมวยเงินแสนเป็นมวยที่คว้ารางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นดาวดังมาจากเจ็ดสีนะครับจนสร้างชื่อมวยนะครับสร้างชื่อเสียงถ้าเป็นในส่วนของเกียรติเพชรนี่กุหลาบดำยังไงก็ชกระดับคู่เอกยังไงก็ได้รับสัญญาวันนะครับแต่เมื่อมาอยู่ในรายการของวันนี่ยังไม่ได้เปรี้ยงป้างถึงกับการได้รับสัญญาวันนะครับทำให้ เหมือนกับว่า อาจจะยังไม่เข้าตาเท่าไหร่นะครับกุหลาบดำจึงต้องยังต้องทำฟอร์มนะครับทำ สถิติต่างๆนะครับให้เข้าตาทางผู้หลักผู้ใหญ่ ในไฟนี้นะครับถ้าพูดถึงว่าใครได้เปรียบก็ต้องบอกว่ากุหลาบดำได้เปรียบเยอะนะครับถ้าว่า ทางฝั่งปตท.นี่ทนหมัดไม่ไหวนี่ผมว่ามีโอกาสหลับได้เลยนะนะครับดังนั้นครับต้องเอาใจช่วยปตท.นะครับไปฝึกหลบหมัดไปฝึกนะครับรับหมัดหลีกหมัดนะครับแล้วก็หาจังหวะประชิดตัวนะครับเพื่อจะจับวงในแล้วก็แทงเขานะนะครับถ้ามันยืนวงนอกนี่โอ้โห กุหลาบดำนี่ระยะหมัดของกุหลาบดำนี่นะครับอาจจะต่อยปตท.หลับหล่นล่วงได้สบายสบายเลยนะครับแต่ไฟนี้ถ้ากุหลาบดำไม่ประมาทนี่มีโอกาสชนะสูงนะครับแต่ว่ามวยไทยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะเพราะว่าคู่นี้ถ้าไม่มีมุมปตท.ชนะนี่ยังไงผู้จัดเขาก็ไม่จัดมาให้ชกกันนะครับดังนั้นคู่นี้มีมุมให้ปตท.ชนะแน่นอนนะนะครับผมว่า ดังนั้นครับคู่นี้จึงเป็นอีกคู่หนึ่งนะนะครับที่แฟนมวยอย่าพลาดอย่าลืมชมนะครับ